ข้าพเจ้า นาง Yaowarak Phuangmathetsophon ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งสิมวิทยาคม วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รอบการประเมิน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จากการริเริ่มพัฒนา มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการประเมินความต้องการจำเป็นของครู ผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง มีระบบ ร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ตลอดจนมีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร และมีการนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติจริงด้วยตนเอง กระบวนการจัดการเรียนรู้ออกแบบให้เป็นวิธีเรียนที่กระตุ้นและท้าทาย เน้นการวิจัยแบบบูรณาการสู่ชีวิตจริง โดยครูเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามธรรมชาติของแต่ละวิชา ที่เหมาะสมกับระดับและวัยของผู้เรียน ตลอดจนการจัดกิจกรรมเปิดชั้นเรียน Open Class ภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อเปิดโอกาสให้ครูผู้สอนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และนำข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปี 2566 รายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2566 รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพัฒนาการสูงขึ้น 0.99 คะแนน เมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2565 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา จากการริเริ่มพัฒนานวัตกรรม ในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยใช้ค่านิยมองค์กร ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยรูปแบบสภานักเรียนสร้างสรรค์ การบูรณาการหน้าที่พลเมืองกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันคริสต์มาส วันสุนทรภู่ และการแข่งขันกีฬาภายในเป็นต้น ตลอดจนการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการตามหลักสูตร จำนวนนักเรียนที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาลดลง และสถานศึกษาได้รับการรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จากการริเริ่มพัฒนา สร้างรูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยใช้ภาระงานเป็นฐาน Task Based Management หรือ TBM ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดและการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC และภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาที่กคศกำหนด มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบ ด้านนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน มีผลการประเมินนวัตกรรมการบริหาร ประจำปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับดีเยี่ยม และเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จากการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถจ้างครูชาวต่างชาติทำการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ด้วยเงินนอกงบประมาณ ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะทางด้านภาษา และสามารถสื่อสารภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแคล่วคล่อง
Hello，大家好，
我叫เกวลินพันตพัฒน์
我叫ลักษิกาสมพร 今天我们来介绍ทุ่งสิมวิทยาคม学校。今天我们拜访这里。
Welcome to ทุ่งสิมวิทยาคม School.
And we have